วันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศพายุโนรูฉบับที่ สิบเก้า ระบุว่าเมื่อเวลา สี่นาฬิกาของวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พายุดีเปรสชันโนรูมีศูนย์กลางอยู่บริเวณอำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธร มีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณ ห้าสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่งผลให้มีฝนตกหนักถึงหนักมากหลายพื้นที่ บริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ โดยมีลมแรงในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โดยจังหวัดที่คาดว่าน่าจะได้รับผลกระทบและมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งมีดังต่อไปนี้ ภาคเหนือจังหวัดอุตรดิตถ์ สุโขทัย ตาก กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือได้แก่จังหวัดเลย หนองบัวลำพู อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลางบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท กาญจนบุรี ราชบุรี สุพรรณบุรี ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา สมุทรสงคราม สมุทรสาคร นครปฐม รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกบริเวณจังหวัดฉะเชิงเทรา นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ภาคใต้บริเวณจังหวัดชุมพร ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง สตูล สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง และสงขลา จึงขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา และระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากที่สะสม ซึ่งอาจจะก่อให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางไหลผ่านน้ำและพื้นที่ลุ่ม สำหรับประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณชายฝั่ง ให้ระวังอันตรายจากคลื่นที่ซัดเข้าชายฝั่งในระยะนี้ด้วย